การเรียกใช้ข้อมูลสำรอง ให้ลูกค้าเข้าไปในส่วนของ Microsoft SQL Server Management นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตามที่โปรแกรมต้องการ Connect เข้าไปนะครับ ในการสำรองข้อมูลเราสามารถที่จะเลือกสำรองข้อมูลเป็นบางก้อนได้นะครับ ตรงนี้เรามีข้อมูลหนึ่งอันเราต้องการสำรองก็ให้คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วก็มาตรง Task แล้วก็คำสั่ง Backup นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถจะ remove แล้วก็ add ใหม่นะครับ โดยการเปลี่ยนตำแหน่งของข้อมูลว่าเราต้องการจะเก็บข้อมูลไว้ตำแหน่งไหนของของระบบนะครับ ตรงนี้เราเอาไว้ใน เราอาจอยากจะไว้ในนี้นะครับ เราก็สามารถจะเปลี่ยนตำแหน่งข้อมูลได้ เสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ เราต้องการจะสำรองข้อมูลเป็นชื่ออะไรบ้างนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่านามสกุลต้องเป็น .bak นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบโอเค ตอบโอเคนะครับ โปรแกรมต้องการเก็บข้อมูลในตำแหน่งนี้นะครับ ตอบโอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะมีการ backup ข้อมูลเก็บไว้ในนั้นนะครับ